เออเออเดี๋ยว นี่ก่อน นั่นเนาะอันนี้ของ พี่เฟื่องบ่ พี่เฟื่องอยู่ ของบัว
เอามาให้พ่อที่นี่ด้วยเด้อ
เบิ่งดูป่าเป็นที่ทางสามที่กับปิด
เอามาให้
เอาหอดแปดโลด มันไม่ได้สร้างรายได้ได้เด้ ของข่อยมันสิบห้าพุ่น สิบห้าพุ่นของข่อย
เอาไอติมไหมครับลุง ประธานจมรจนะครับ
ใช้ไปแต่ว่าน้ำน้ำท่า เปียก น้ำน้ำ
เดี๋ยวกล้องก่อนกล้องอยู่ไหนก็ไม่รู้
คอ คอก็เลยลื่นเลยนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วต้องเผาหน่อยนะ ต้องเผากันหน่อยนะ อูดเลยนะ
ค่ำเลย
โทรไปต้องได้รับสายนะครับ
รับ
รับนะครับ
ก็พอดีเอาโทรศัพท์ซ่อมไว้นะ แต่วันนี้มันเสียมาไม่ได้ต้องรอให้ตอนเช้า เสร็จก็เอา รถไปล้างทำความสะอาด รถไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ กันชนยุบนะกันชน
ให้ลุงเลยค่ะ
ขับเข้าไปข้างหน้าก่อนคือมันมันมันแค่มันยุบเข้าไปเฉยนะ แล้วเราถอดออกแล้วก็เด้งกลับคืนแล้วก็ประกอบใหม่ได้
ช่วยกรอบนี่บอสด้วย
ก็เลยไม่ได้ทำครับ
ขับไปดูตากล้อง
เอาเขาก้อนเพราะว่ามันมีถนน
จริงมันไม่ได้บอกแต่ว่าผมเอารถไปล้างทำความสะอาด พอไปดูรายละเอียดแล้วมันแค่เรา เอาเอาแกงหน้าออกนะ
ป้าจันหอมขวางทางเขาบอรถอ่ะ
ป้าจิมคะ
โอเคครับ
ป้าจิม ไปร่วมบวงสรวงพญาวานอนวันนั้นเขาให้เม็ดพืชที่บวงสรวงมา
ไอศครีมนะมากินนะคะผัดเปลี่ยนกันมาจ้ะนะคะ
งานบวงสรวงพญาวานอนนะคะ
ได้ห้าเนาะ
มีหลายอย่างเลยนะคะเป็นพืชผักนะคะเขาเรียกพันทหารพืชรักษา
อมถ้ามันเยอะใส่หลุมละสองต้นสองต้นก็ได้
ถ้าว่าทางท่านประธานจมรจจะมุ่งหน้าไปทาง แม่น้ำโขงกันนะ
เลี้ยงน้ำค่ะแต่ว่าไม่มีเวลาได้เลี้ยงจะให้เลี้ยงจังนี้ก็เลยหมดค่ะ
เลี้ยงไอติมดีกว่าน้ำมันขืนลงมันบ่ได้ย่ำ
ป้าจันหอมเนี่ยขวางทางไหม
ไม่ขวางครับป้าเอฟ เอ วันนั้นไปที่งานบวงสรวงพญาวานอน
อะไรลุงจิม
เป็นคนทุกคนเหรอท่านประธาน
ทำไมทำปาก
ปลูกต้นไม้กันนะคะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
พ่อเลย
ป้า
จิมมี่จริงโอ้เปลี่ยนแล้ว
ป้าตั้งมานี้เลยเนาะ
แม่เปลี่ยนเลยนะลุงจิม
โปรโมเตอร์แล้ว
คลิปนี้เป็นคลิปเขาขำเลยทีนะขำทั้งคลิป ไม่รู้
เดินล้มหน่อยพ่อ
อะไรนะ
เดินล้มหน่อยรอบนึง
โอ้เดินล้มหน่อยลูกชายเอ้ย
เหมือนเขาอัน ทำพืชมงคล
เอ๊ะอ้าวสวัสดีค่ะ
แช่ไว้จนหากเน่า
คลิปนี้เราก็มาร่วมปลูกต้นไม้กัน
สิริมงคลกับบ้านเรา
ลุงบอกว่าชะอมสองต้นหลุมหนึ่ง
ไม่ออฟเหรอ
เยอะกว่า
ขอบคุณพ่อนิ่มนะครับ
ขอบคุณคุณนงรัก คุณนงรักนะคะ เอฟ ซี ใจดีอีกแล้วนะ
บัวมันส่องใกล้เกินเราต้องใช้เรา
ไม่ใกล้หรอก
ครับ
ลุงบอกว่าให้ใส่สองต้นบ้าง
สองแถว
เยอะ
มันสลับกัน
น้องบุญถิงเจอบุญถิงคนนั้นไปด้วยกันอันนี้กลับก่อนอยู่กับอันเนี้ยเม็ดเขาให้มาวันนั้นเขาให้คุณลุงแล้ว
มาอีกนะ
เม็ดพืชเม็ดอะไรล่ะอย่างนั่นปลูกข้างหน้าเออข้างหน้านี่ดีกว่านี่นี่ผักคาผักคานี่ เดี๋ยวแอดหอมปลูกผักคากันด้วย เอฟ ซี นะคะชอบกินนะคะผักชะอม
ปลูกต่อ
ชะอมชะอมนะคะแอดก็เอา
ปลูกต่อ
มามามานี่พี่สาวเอาอันเมล็ดผักที่เขาให้เรามาวันนั้นให้ลุงไปแล้วด้วยแต่ดีมากเลยนะปลูกเป็นสิริมงคลบ้านเราสวนเรา
นมเยอะเยอะ
ไปกินไอติมก่อน
กินไม่ได้แล้วมือมันดำ
ไหมล้างน้ำโอ้แห้งไปแล้ว เยอะสองต้น
ฟังนี้ต้นนี้
นี่มันจะมีสองแถวเด้อมองนี่เด้อ
เออเออคนบางคนว่าหน้าถ้าจะหนีทิ้งเราเนาะน้องบุญถิงเนาะ น้องบุญถิง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากผลิตภัณฑ์ทีพีสกินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละผมมาอยู่นี่เลย หัวดีใจขนาดนี้ หัว
ถ่ายคลิปอยู่เด้อถ่ายคลิปอยู่เด้อ
เอาแน่นๆเลยเนาะ
หิว
เอามาเอามา
เอาไปให้แม่เขาปลูก
มาอีกสองอัน
โอ้
มาหมดเลย
คนเหนือก็ปลูกต้นไม้เป็นเนาะ
โอ้ผักมักผักชอบ
มัก
จบคลิปนี้ครับผมคลิปของพ่อจิมมี่ขอ
โอ้ยของลุง
ไหนมะละกอ เออปลูกด้วยกันมันเออข้างล่างนะใช่ไหม
ผมมีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ป้าถินนี่แบบไวมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ป้าป้าไทยบ้านก็เก่ง ป้าจันหอมก็เก่ง ป้า บัวก็เก่ง ป้าไทยบ้านนอกก็เก่ง
ไทยบ้านนอกอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไทยบ้านนอกจะว่า
ชาติหน้านี่เป็นนั่นแน่นอนชาติหน้า
โอเค
อันนี้ชอบกินขนาดอะ จะอมนี่นะ ขาดไม่ได้ กับอะไรก็อร่อย เดี๋ยวต้องได้รดน้ำอีกอันนี้
อ้าว ยันหอมปลูกแล้วนะไม่ต้องเกรงใจ
จะ จะพ่อได้หมวกมาแล้ว
เดินดู
ได้ไหมแป้หมวกมาแล้วมันไม่สบายแต่โดนฝนวันนั้นนะพ่อ
เอาอัน
มารอบนี้ไม่ไหวเลย
ต้อง
เอาหน้าดินไว้นะขุดกับกลลง ไปมันบัด โอ้ย ไอ้คือว่า
บ้านนอกเด้อ ใส่ฟุตบอลอ่ะ
ไทยบ้านนอก
ต่อยฟุตบอล ว้าวแน่เด้
เอาเฮ็ดแน่นๆเด้อมันหลวมๆนี่
เออเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดพอดีแน่นมือนะติดตาดินน่ะ
มันไม่ได้แน่นเลยได้
ขนาดแม่บุญถีจะทิ้งทิ้งผัวมาอยู่นี่เลยนะ
ดินรวมๆตายไปได้ต้นไม้น่ะ มันแห้งอ่ะ
จะไม่กลับกกอกแล้วนะ
ก็มือกดๆเนี่ยกดเขาเรียกปิดตาดินเวลาปลูก
ไม่กลับกกตูมกกอก
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ต้นไม้น่ะ แค่แรงมือเรากดมันพอดี
subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวได้รดน้ำด้วยเด้อ น้องบัว เดี๋ยววันหน้าได้รดน้ำด้วยเด้อ
แต่รากมันจะเดินเอง
ถ้าฝนไม่มานะ เดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวพี่เก็บขยะก่อนนะ
อืมแค่นี้มือ โดยเฉพาะตรงโคนไม้
เห็นไหมต้องหยิบให้เออ
ตอนนี้มือแล้วก็ดินโกยปิดมือ ปิดความชุ่มมันไว้ มามาคุณดีมา เขียนโจ๊กใส่ละคุณดินนั่น ตาทิมเบิดกวนดินมันน่ะ อ้าวเนาะ
โอ้หนอ โอ้หนอ
อย่าให้ร้าย
มะเขือนี่ก็แยกถ้าไม่แยกมันไม่ใหญ่
บ่ได้ให้แล้ว สอนนี่นะ
พี่หอม
จ๋า
สู้ๆค่ะ
ค่ะสู้ๆหมวกก็ไม่มีหมวกพี่ใน
เอาที่ตายบายของเมียอยู่ตาเป็น
อ้าว
รถมีหรือเปล่าไม่รู้
หมาหน่อย
ครับ เอาสิตายตายซ้ำ
เอาบักเขือได้ป้าทิน
มะเขือนี่แยกเด้อแยกถ้ามันแยกมันเหมือนใหญ่
เอาที่มือไปต่อยว้าย ท่านเป็น
โอ้
เอาน้ำมาเร็ว
ไอ้ที่มีหมก็มีหมก็
งานหู้เหลือหลายอยู่
นะคะ
อยู่กับพี่ฮันนี่
นี่นะคะ เอฟ ซี จ้านะคะ
เอาหน้าดิน
โน่นโน่นโน่นนะคะ
โกยมันเบิด เขาจะดินโกยเถอะโกยไม่ได้พิษไม่ได้พิษตาดินอะไร
สบายมากก็รถก็มีหน้าบ้านมีป้าเถอะเจริญขนาดละใครได้พัดลมวิ่งไปซื้อนอกบ้านเลยก่อน
เวลามันคิด
สบายอยู่นะ
ใช่แล้ว
พัดลมกับใครของธนาคาร
เป็นของฝากที่ก็ได้
ตู้เอทีเอ็มใกล้
ครับ
ตู้เอ็มอยู่ใกล้บ้านพี่หอมมันแล้วก็
เย็นนี้เอาเอาไม้ต้นมากันนะเมื่อแล้วนี่
มาปลูกให้มันหมดซะก่อนมันมือดำแล้ว
ล้างข้างบ้านมัน
ครับ
นี่ก็เนี่ย
อัน
ป้าไปบ้านไปนั่งรถมาเลยอ่ะเส้นบ้านเรา